ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าในเมืองปัญหาซ้ำซากของเราคืออะไรอะ
เนี่ยนะครับ ปัญหาน้ำท่วมครับ ปัญหาน้ำท่วมไม่มีที่ทำกิน เพราะว่าน้ำเค็มลุกเกษตรล่มหมดเลยปลูกพืชปลูกอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ปัญหาเรื่องรถติดในวิกฤตทุกวิกฤตเนี่ยพระองค์ท่านก็จะมองโอกาสตลอดเพราะฉะนั้นจึงเห็นโอกาสที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้รักษาไว้ได้อย่างยั่งยืน
ค่ะ เป็นโอกาส อืม ค่ะ
โดย
เป็นการแก้ปัญหาก่อน
ให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ด้วยพระองค์ท่านทรง
ค่ะ
มีพระราชดำริให้ขุดคลองลัดโพนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นขนาดคลองกว้างเนี่ย80 เมตรเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออกทางนี้เรียกว่าการเบี่ยงน้ำนะครับแล้วทำให้น้ำเนี่ยออกเพียงใช้เวลา10
ค่ะ อืม
นาที พระองค์ท่านทรงให้วิชาและความรู้แล้วก็ให้เราศึกษาว่าถ้าเราอยู่ในป่าหรือว่า
คน ค่ะ
ในระบบนิเวศที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นความ ยั่งยืนของชีวิต
และเป็นแหล่งเขาเรียกว่าผลิตออกซิเจน
แล้วที่สำคัญก็คือคนในคุ้งจะมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะมีออกซิเจนมหาศาลอยู่ที่นี่และยังเผื่อแผ่แบ่งปันไปยังกรุงเทพมหานครและบริเวณใกล้เคียงชั้นในทั้งหมด
พื้นที่ของคำว่ากระเพาะหมู
ครับ
ของคุ้งบางกระเจ้า
ครับ
ไม่ใช่กระเพาะแต่เป็นปอดของคนกรุงเทพ
ป อดมหานครหรือว่าปอดของกรุงเทพ
อ่า